มีรถหนึ่งคันอยู่ใต้ต้นไม้ คำว่ามีขึ้นต้นประโยคนะคะ ให้เราใช้คำว่า there นะ ถ้ามีหนึ่งก็คือใช้ there is นะคะ There is รถหนึ่งคันก็คือ there is a car อยู่เลยค่ะ อยู่เลยค่ะ อยู่ตัวนี้ก็คือในประโยคมีคำว่า is อยู่แล้ว ไม่ต้องเอาอยู่มานะคะ There is a car อยู่ใต้เลย under ต้นไม้ค่ะ the tree ต้นไม้หนึ่งต้นนะ โอเค ต่อไปมีรถสองคันอยู่ด้านหน้าสำนักงาน มีอีกแล้วแต่มีสองใช้ there are ค่ะ There are two cars car เติม s เพราะมีสองคันนะ อยู่ด้านหน้าก็คือคำว่าด้านหน้าใช้คำว่า in front of สำนักงานก็คือ the office the office อย่างนี้นะคะ ออกเสียงดิค่ะ เพราะว่าตรงนี้ออกเสียงเป็นสระนะคะ off off นะคะ ออกเสียงเป็นตัวออ่างนะคะ ออกเสียงตัวออ่างนะคะ ต่อไป มีรถสามคันอยู่ข้างหลังตลาด ตอนนี้มีสามนะคะ คำว่า there are three cars ข้างหลัง ข้างหลังก็คือคำว่า behind ตลาดก็คือ the market มีรถห้าคันอยู่ที่โรงจอดรถนะคะ ที่จอดรถเนาะ ก็คือที่โรงจอดรถนั่นแหละนะ ที่โรงจอดรถ โอเค There are five cars ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหน There are five cars ที่โรงจอดรถ In the garage แบบนี้ค่ะ